กราบสวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง KUNTOYKHRAP ก็วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกม Speed Drift กันนะครับ อันนี้ผมกำลังแต่งตัวอยู่นะ ก็ เอาแต่งแบบมั่วๆฮะ แต่งแต่งแบบมั่วๆนะ อันนี้ผมมาอัดคลิป เอ่อ ผมมาอัดเสียงข้างนอกนะทุกคน ตอนเล่นเกมก็ อัดแต่เกม ก็เดี๋ยวคราวหน้าจะปิดพวกเพลงอะไรพวกเนี้ย เพราะผมก็กลัวพวกลิขสิทธิ์เหมือนกันนะ โอเค เดี๋ยวไปดูในเกมกันว่าผมเนี่ย จะ เล่นได้ดีแค่ไหนนะ อันนี้ เป็นเกมที่แบบช่วงแรกๆที่มันมาผมก็เล่นบ่อยนะ รหัสเก่า ตอนนี้เป็นรหัสใหม่นะครับ เพราะว่ารหัสเก่าโดนแบนแล้ว เข้าเกมมาก็จะมีการสอน ว่าขับรถเข้าโค้งอะไรยังไงเขาจะสอนนะ ทุกคนก็ต้องทำตามนี้ไปก่อน โอเค เดี๋ยวผมขับรถก่อนนะทุกคน มาดูกัน ก็ skill ในการขับก็อาจจะแบบ ลดถอยลงหน่อย เพราะว่า ผมย้ายจากตอนนั้นผมเล่นใน Android นะ ตอนนี้ผมมาเล่นใน อ่า iOS ใน ในโทรศัพท์ อ่า iPhone นะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่นเกมให้ดูว่า ฝีมือกลับมาเล่นมันจะเป็นยังไง มาดูกัน ก็แรกๆก็อย่างเงี้ยแหละ อันนี้เพิ่งจับครั้งแรกเลยนะทุกคนนะ จับครั้งแรกเลยของปีนี้ เออ ปีที่แล้วก็ไม่ได้เล่นนะ รู้สึก อืม เพราะว่าเลิกเล่นมานานแล้ว โอเค ก็ skill ก็จำได้บ้างไม่ได้บ้าง เห็นปะ เข้าโค้ง อันนี้ผมจะลองเอ่อสไลด์ drift ดู แต่ว่าทำไม่เป็น อืม ชนไปหนึ่งที <laughs> โอ้ยมาดูตัวเองเล่นแล้วแบบแย่แย่มาก ดูทำอะไรยึกยักยึกยัก โอเค ไป กระโดดไม้ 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 อุ้ย ขอโทษเรื่องข้อความด้วยทุกคนนะ เล่นอยู่เอาลงไม่ได้นะทุกคนนะ ผมต้องมานั่งพากย์ตัวเองเล่นเกมแล้วเนี่ย <laughs> ไป ขึ้นแท่นไป อย่าตกน้ำนะ เออ ไปไป ผสม skill พุ่งไปเลย เออ เอามา ยังไง เก็บ stack หน่อยไหม ขับนิ่งเกิน เหมือนคนเพิ่งเคยเล่นอะ เออเออทำอะไรทำอะไร <laughs> ชนไหมชนไหมไม่ชนนะครับไป โอเค win win ไปทุกคน แค่เกมแรกสถิติมันก็ต้องอย่างนี้แล้ว อนาคตหน้าจะได้แบบ เครื่องเครื่องใหม่หมายถึงรถคันใหม่ที่ดีกว่าเดิม อันนี้รถเริ่มต้นนะทุกคนนะ แล้วมาดูกันว่า อี พี ต่อไปผมจะเล่นรถคันไหน